មិនហើយជីវិតមិនហើយជីវិតអ្នកសៀមរាបហ្នឹងហើយភ្ញៀវទេសចរច្រើនណាស់មើល។
โอ้สงสัยจะเงียบจริงๆนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่เขมรที่ทำงานในสนามบินนานาชาติเสียมเรียบเนี่ยยังต้องออกมาโพสต์เลยนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ในสนามบินมันเงียบเชียบมากๆยังก็อยู่ในป่าหิมพานต์ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่มันเกี่ยวกับเรื่องสนามบินนานาชาติเสียมเรียบที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันมาบ้างว่ามันเป็นสนามบินที่ค่อนข้างจะมีคนใช้บริการน้อยมากๆนะครับเท่าที่นะหาข้อมูลมาจากสื่อของเขมรมันมีหลายๆอินฟูเขมรเนี่ยทำคอนเทนต์ว่าในแต่ละวันมีเครื่องบินมาลงที่สนามบินแห่งนี้เพียงแค่วันละ 7-8 ไฟเท่านั้น ซึ่งมันก็ทำให้เป็นกระแสออกมาวิพากษ์วิจารณ์จากคนเขมรในทันทีนะครับว่าโอ้โหสร้างสนามบินออกมาตั้งใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยลงทุนไปก็เยอะกู้หนี้พี่จีนมาแต่ทำไมถึงไม่มีใครอยากจะเดินทางเข้ามาใช้บริการที่สนามบินของเราแห่งนี้เลย ซึ่งมันก็เลยมีการออกมาชี้แจงจากทางรัฐบาลเขมรนะครับว่าจริงๆสนามบินของเรามันเงียบเนี่ยมันก็ไม่แปลกมันเป็นเพราะช่วง low season นักท่องเที่ยวเขาไม่เดินทางไปเที่ยวที่ไหนกันอยู่แล้วแถมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยูเครนกับรัสเซียที่กำลังหึ่มๆกันอยู่คนก็เลยเลือกที่จะเก็บเงินซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับการท่องเที่ยวเขมรสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ย แล้วมันก็เลยมีคนเขมรเนี่ยอยากรู้ว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดใส่หูของพวกเขามันเป็นจริงหรือเปล่าก็เลยมีการเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับอยากรู้ว่าประเทศไทยเราเงียบเชียบเหมือนบ้านเขาหรือเปล่าและสิ่งที่เห็นก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินกันให้วุ่นเลยนะครับเดินกันแทบจะหัวเนี่ยขวิดกันแล้วนะยิ่งเฉพาะในบริเวณพวกแถบเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าสยามสแควร์อะไรพวกนี้เนี่ยคือคนจีนฝรั่งมังค่านี่เดินกันเยอะแยะเต็มไปหมด แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีการทำคอนเทนต์ว่าไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยพวกเขาจะไปไกลขนาดนี้ นอกจากจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากมายก่ายกองแล้วยังมีขนส่งสาธารณะที่พัฒนาไปไกลมากไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางรถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้าใต้ดินบนดินหรือว่าทางแท็กซี่คือมันแตกต่างจากกัมพูชามากๆซึ่งในตอนที่มีคนเขมรมาทำคอนเทนต์เนี่ยก็โดนทัวร์ของเขมรลงไปตามระเบียบนะครับหาว่าโอ้ยทำไมไปชื่นชมบ้านของพวกคนไทยแบบนั้นทำไมต้องมาเปรียบเทียบอะไรนู่นนี่นั่นอย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายเรื่องนี้มันก็เงียบๆไปตามกระแสของเวลาเพียงแต่ทว่าล่าสุดอยู่ดีๆก็มีคนมาปลุกกระแสขึ้นอีกครั้งนะครับนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ของเขมรที่ทำงานอยู่ที่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบโดยเขาเนี่ยได้โพสต์ช่วงเวลาที่เขาทำงานนะครับโดยเขาถ่ายบรรยากาศในสนามบินเสียมเรียบนั่นแหละ ให้ดูว่าในตอนนี้มันเงียบแค่ไหน ก็ดูกันในคลิปเอาเองก็แล้วกันนะครับซึ่งตอนแรกนะก็คิดว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะเป็นในเวลากลางคืนนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปใช้บริการในช่วงนั้นแต่พอดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือมันไม่ใช่นะครับโดยเฉพาะช็อตที่เขาเดินเข้าไปในร้านอาหารภายในบริเวณสนามบินเราจะเห็นได้ว่าด้านนอกมันเป็นเวลากลางวันนะครับและนั่นก็หมายความว่ามันคือเวลาปกติที่น่าจะมีคนเข้ามาใช้บริการสนามบินนี้แต่ตอนนี้กลับไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาใช้บริการสักเท่าไหร่และสิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือสนามบินเนี่ยมันก็เงียบเชียบอยู่แล้วนะไอ้เจ้าคนถ่ายคลิปเนี่ยก็ดันใส่เอฟเฟกต์เสียงให้มันเป็นเหมือนกับเสียงนกเสียงกานะครับยิ่งกลายเป็นว่ารู้สึกแย่เข้าไปหนักกว่าเดิมอีกเหมือนกับอยู่ในเขาวงกตยังไงก็ไม่รู้นะแหมเพลงมีตั้งเยอะตั้งแยะเอาเสียงนกเสียงกามาใส่แน่นอนนะครับหลังจากที่มันมีการเปิดเผยออกมาจากเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสนามบินเสียมเรียบ ว่าในตอนนี้สนามบินเนี่ยมันเงียบสงบมากๆมันก็เลยมีคนคอมเมนต์แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดตามสไตล์ของพวกเขาเดี๋ยวทีนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลักๆแล้วพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างยังคิดว่าสนามบินของพวกเขาเนี่ยมันมีนักท่องเที่ยวมากกว่าที่สนามบินของประเทศไทยกันหรือเปล่าคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าในตอนนี้สถานการณ์มันก็แย่อยู่แล้วดันมาโพสต์คลิปอะไรแบบนี้อีกแล้วนักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะเดินทางมาล่ะถ้าหากเห็นว่าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมบรรยากาศมันช่างแตกต่างกันกับสนามบินของประเทศไทยขนาดนั้นซึ่งจากคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์ตอบด้วยนะเขาบอกว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบเพราะพวกเขาไม่มีอะไรที่เหมือนกับเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในขณะที่ประเทศอื่นๆพวกเขายังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาตามปกติจะมีเพียงแค่กัมพูชาเท่านั้นที่ดูเหมือนจะเงียบสงบอยู่ประเทศเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมผู้นำของเราเขาไม่ออกมาทำอะไรบ้างจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอดเหรอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครล่ะที่จะต้องการเอาชีวิตมาเสี่ยงที่กัมพูชากัมพูชาเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมและอาชญากรพวกเขารู้ถึงคุณค่าของชีวิตของตัวเองทำไมจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่กัมพูชาด้วยในตอนนี้กัมพูชาเต็มไปด้วยโจรซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโจรที่มาจากประเทศจีนมีการลักพาตัวอยู่แทบจะไม่เว้นแต่ละวันและสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาที่กัมพูชาก็มีแต่พวกคาสิโน แถมการจราจรภายในประเทศมันก็แย่นักท่องเที่ยวโดนขอเงินและโดนขูดรีดจากเจ้าหน้าที่แบบไม่อายใครแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียกร้องไปยังผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเผลอๆเราเองนี่แหละที่จะโดนจับนี่คือผลลัพธ์จากการปกครองของผู้นำประเทศที่ปกครองมา40กว่าปีแต่ประชาชนทุกคนยังยากจนเหมือนเดิมและไม่มีการพัฒนาอะไรเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่น่าสงสารที่สุดก็คือยังมีคนส่วนใหญ่ที่พร้อมจะสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้พวกเขาจะโกหกอะไรก็พร้อมที่จะเชื่อและยังคงสนับสนุนพวกเขาอยู่เหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อเขมรลงข่าวใหญ่โตว่าเศรษฐกิจของเรากำลังเฟื่องฟูแต่สิ่งที่เห็นจากบรรยากาศในสนามบินมันไม่มีคนแบบนี้เศรษฐกิจของเขมรมันจะเฟื่องฟูได้ยังไงขอถามหน่อยถ้าไม่มีใครตอบเรื่องนี้แสดงว่าเป็นหมากันหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเราไม่เสียพื้นที่ให้กับพวกเวียดนามก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรยังคงเชื่อผู้นำของตัวเองอยู่ไหมล่ะที่เขาบอกว่าในปี 2050 เขมรจะเป็นประเทศที่รวยระดับต้นๆของอาเซียนเผลอๆจะรวยที่สุดในโลกเฮ้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือผลงานของเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตที่เวลาเจอนักท่องเที่ยวที่ไหนพวกเขาก็พร้อมจะรีดไถเงินนักท่องเที่ยวในทันทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเศรษฐกิจของกัมพูชามันกำลังย่ำแย่แต่ดันมีคนเชื่อคำที่ออกมาจากปากของผู้นำโง่ๆเขาไม่สนใจเขมรหรอกสิ่งที่เขาสนใจก็คือเลียไข่เวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในเวลาเดียวกันที่ประเทศไทยมีการลงข่าวว่าเศรษฐกิจพวกเขากำลังย่ำแย่แต่สิ่งที่เห็นคือนักท่องเที่ยวเดินทางไปที่ประเทศของพวกเขาราวกับพายุนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าประเทศเราไม่สะอาดก็ไม่มีใครหรอกที่อยากจะมาเที่ยวหรือถ้าใครที่เคยมาแล้วพวกเขาก็จะมากันแค่ครั้งเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสนามบินเสียมเรียบณปัจจุบันนี้มีเครื่องบินลงจอดวันละ18 ไฟล์แต่ละไฟล์เนี่ยสามารถจุผู้โดยสารได้ประมาณสัก 150-180 คนเท่านั้น แต่ถ้าลองไปดูในรายละเอียดเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่100 คนเท่านั้นดังนั้นถ้าเครื่องบินมี18เที่ยวคูณ100ก็จะได้เท่ากับนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละ 1,800 คนต่อวันซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นเพราะไอ้พวกเวรทั้งในประเทศและต่างประเทศนี่แหละที่ทำให้เกิดความวุ่นวายชอบออกมาประท้วงเกี่ยวกับการตัดสินใจของทางรัฐบาลทำให้ชาวต่างชาติเขาไม่ต้องการที่จะเดินทางมาในประเทศที่กำลังเกิดความวุ่นวาย ไอ้คนพวกนี้แหละที่ทำให้ประเทศของเรานั้นล่มจมเจ้าของคลิปนี้ก็เหมือนกันอะไรที่มันแย่ๆทำไมต้องเผยแพร่ออกมาให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้ด้วยทำไมไม่เปิดเผยแต่เรื่องราวอะไรที่มันดีๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วคอมเมนต์ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือตัดพ้อว่าไม่น่าเชื่อว่าในตอนนี้สนามบินเสียมเรียบเนี่ยมันไม่มีคนอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่น่าฟังแล้วนะก็ตังหงิดตังหงิดเหมือนกันนะที่ก็บอกว่าอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยก็ไม่ควรจะเผยแพร่ให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้นะครับคือคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ในกะลามากๆเลยนะครับอันนี้คือกะจะหลอกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาเห็นด้วยตาตัวเองก่อนเหรอครับเนี่ยแล้วพวกเขาไม่คิดถึงในระยะยาวเหรอครับที่เวลานักท่องเที่ยวมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วมันไม่ดีอย่างที่เขาคิดเนี่ยอนาคตเขาก็จะไม่มาซ้ำอีกนะครับรวมถึงคงจะไปเตือนเพื่อนๆของเขานะครับว่าถ้าหากคิดจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าเหยียบไปที่กัมพูชาเพราะว่ามันไม่ตรงปกมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็ขออนุญาตลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ